สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับต้นอ้อย Channel นะคะ วันนี้น้องอ้อยนะคะ ก็จะพาพี่ๆนะคะ ไปจ่ายตลาดนะคะ กาดเสานะคะที่หมู่บ้านขุนยวมนะคะ เดี๋ยวน้องอ้อยก็จะพาพี่ๆไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่กาดเสานะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันเลยค่ะ
จ้าอ้อยไม่เอาผักมาขายด้วยกัน ที่ประตูเมืองมีผักอะไรบ้าง
มีเยอะแยะอยู่ค่ะ
เออเธอมาขายกับครูวันเสาร์เลยแม่
ได้ค่ะ
รายการอะไรคะ
เป็นช่องของหนูเองค่ะ
คะ
ช่องอะไรคะ
ช่องต้นอ้อย Channel ค่ะ
ต้นอ้อย Channel
วันหลังถ้ามีผักเอามาขายด้วยกันที่นี่เนอะ
ผักชีนี่โอ้ตอนนี้นี่แก่ไปแล้วค่ะ
เออบ้านครูนี่ยาวเลยนี่
กำลังดีเขาไม่เรียกแก่
เอาไม่ใช่ค่ะหนูไปก่อน
จ้า เธออ้วนขึ้นไหมยายอ้อย
ใช่ เนี่ย น่าจะไม่เข้าค่ะ เมืองที่สับสับ
เมื่อกี้เจออยู่
ซื้ออะไร
แค่นี้ไหม
ถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิป
เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ
ไหนแหละ
นี่ก็เป็น <laughs> บรรยากาศในกาดนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นขายผักขายผักต่างๆนะคะ แล้วก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะซื้อขนม <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไป ซื้อกับข้าวก่อนนะคะ
ก็ข้ามน้ำได้เนาะ
ต้มยำหมูก็อร่อยนะ ยำไก่ยำไก่
ถ่ายไปเนี่ย
ไปค่ะ
จะเมื่อแล้วเนี่ยแม่ เมื่อแล้ว มาแล้วค่ะสามสิบบาทนะคะ
อ๋อ จนบวบนี่ก็นี่ก็มี อ่าตากล้องจะกินมะม่วงไหมคะ เอา เอายัง
บอก
ถ่ายพวกแบบ ชิวๆอะไร
ไอ้ อืม
ตอนนี้ก็กาดเริ่มจะวายแล้วนะคะ เราต้องเราต้องมาสักประมาณตั้งแต่ บ่ายโมงนี่จะเป็นกาดเพิ่งเริ่มนะคะ ก็จะเริ่มตลอดจน ตอนนี้กาดก็เริ่มวายแล้วนะคะ
ฝากไว้สักคำเด้อ ฝากไว้สักคำที่มา
ได้หรือว่าจะยกถุง
ค่ะเอาถุง ไปเคี้ยวเล่น
ไอ้ ไอ้ เนี่ยถูกกันอยู่นะ
ฮะ อันนี้
ซอยยี่สิบบาท
เดี๋ยวค่ะ
ใส่ถุงนี่แหละเดี๋ยวมันจะแตก
นี่แล้วขายลดราคาวะจะเอาเก่าเลยสบายสบายวะ
เออเอาถุง
แล้วเจ้าไปขายตัวไหน
แล้วขายห้าสิบ
โอ้ขาย
ไปเลยเลย
อ่า เอา
สบายกะ เดี๋ยวขอได้อันใหญ่เลย
ตั้ง
โอ้ยไม่เรียกขายทุกๆจนใช่ไหม
เขาขายเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอาเลย
เดี๋ยวไปเดือดร้อนเดี๋ยวเอาสองถุงก็ได้หรอ
ตัวนั่งแม่
เดี๋ยว
เกิน
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบ่แบง เขาซื้อมาเลี้ยงหลายอย่างมันก็ เขาช่วยมาเลี้ยงขายได้หลายเนี่ยเอ้าขายเจ็ดสิบบาทนั่นมันก็ งั้นไอ้คนไทยคิดขนาด
เอาอันนี้อันนี้ถุงละยี่สิบบาทใช่ไหมสองถุงสิบเอ็ดถุงสี่ชิ้นเลยอ๋อค่ะขอบคุณนะคะ
ซื้อไปหลายๆลูกไอ้ไอ้น้อยอร่อย โอ้
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ ถูกมาก
อืม
ห้าสิบห้าสิบ
สำหรับ อืม
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้ เอาฉันอยู่
ว่าจะไม่ได้สักแปดเด้อ
เออ
เย็นเย็นอยู่แล้วโอ้ยเราไม่รีบร้อน
ตลาดก็ สุดแล้วนะคะ ก็มีทั้งขายผักแล้วก็ ขายอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะจองไอฮะออยฮะ
ก็
เมื่อฮะ
อืม หายชื่อพัก
เมื่อขายอะนะ
ขายนาวะนะ
อันนี้คือ
เนี่ยนะ
เคฟเย็น ค่ะ
อันนี้เที่ยวเย็นนะครับ
อันละเท่าไหร่
ยี่สิบ
มันต้องฝากค่ะ สุดชัวร์ฝากก็แบบชัวร์ หรือแบบพิดกวางกันนั่นน่ะ
กับพี่ละ
เออมาเอาเนี่ยมา อ่ะ กดแล้วเนาะ
ก็แล้ว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องอ้อยก็ ช้อปปิ้งเพลินมากดูได้ของสิคะดูได้ของเยอะมาก ตังก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย